สวัสดีค่ะทุกคนจะพามาชมแปลง Permarculture นะคะที่บ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้มีการทำแปลงไปแล้ว แล้วก็มีการปลูกผักนะคะ ตอนนี้ก็ผักกำลังโตค่ะ แล้วก็อีกไม่กี่วัน เดี๋ยวจะได้มีการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกวางตุ้งนะคะ ซึ่ง จะเห็นมี ถูกแมลงกินบ้างนะคะ นี่คือแปลงที่เป็นแปลง Permarculture ก็คือมีการใช้วัสดุหรือธรรมชาตินะคะ มาทำร่วมด้วยค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าลักษณะดินเนี่ยในปีนี้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ ซึ่งเราทำมาประมาณ เกือบจะ10กว่าปีแล้วนะคะ ในการปรับปรุงดินมาเรื่อยๆนะคะ นี่มาให้ดู นี่ก็เริ่มมีการออกดอกแล้ว แล้วก็มี พืชหลายชนิดนะคะ ที่ปลูกรวมกัน ทีนี้น่ากินมากเลยจะสังเกตว่าใบค่อนข้างมีความแข็งแรงนะคะ สมบูรณ์มากเลย อาจจะมีเห็นมีแมลงเกาะอยู่บ้างนะคะ เพราะว่า เรา ไม่ได้มีการทำที่มันใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลง หรือรวมถึงยาฆ่าหญ้าด้วยนะคะ อันนี้คือผักโขมเทศนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าปลูกที่บ้านได้งามมากเลย เพราะว่า มีเวลา <chuckles> แต่ว่าที่ไร่นี่ไม่มีเวลาไปหา แล้วก็ ปีนี้ไม่ได้คอนเทนต์ที่ไร่เลยนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วเราได้ทุ่งดอกผักพริก สวยมากเลย เดี๋ยวมีการวางระบบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะ คงจะได้ เห็นสวยๆนะคะ โซนนู้นแม่กำลัง ทำอะไรอยู่ เดี๋ยวไปดู ไปสัมภาษณ์แม่ก่อน <chuckles> วันนี้ทำไมได้อยู่บ้าน <chuckles> คุยกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ไม่ได้เอาคลิปลงนานมากแล้ว ทำไมวันนี้ได้อยู่บ้านคะ
วันนี้เหนื่อยค่ะ ก็เลยพักผ่อนอยู่บ้าน
<chuckles> อันนี้คือความสุขของคนแก่นะคะ พอได้ทำแปลงผักแล้วก็ มีความสุข อันนี้คือแม่กำลังทำอะไรอยู่
กำลังเอาดินใส่เติมปุ๋ยเติม ถมรากเขาเวลารดน้ำไปมันจะล้ม ต้องถมรากเขาให้เขาแน่น
อันนี้เราทำแบบหว่านเนาะ เราจะมีบางส่วนไหมที่ว่ามีการเอา ต้นกล้ามาปลูก แต่ว่า ส่วนใหญ่เรานิยมแบบหว่าน แล้วทีนี้เราก็เอาดินนะคะมา มาเติมให้อีกทีหนึ่ง มันก็จะทำให้ รากคือแบบว่าหาอาหารได้เนาะค่ะ แล้วก็ต้นก็คือแบบยึดโครงได้ แต่นี้มัน ยังตัวเล็กอยู่เนาะ แต่ว่าแปลงโซนนู้นก็จะ เป็นโซนที่โตแล้วค่ะ นี่ก็ มีเห็นมีคะน้า มีสลัดนะคะ สลับ ก็มีผักโขมเทศนะคะ อยู่ด้วย ระบบนิเวศก็จะประมาณนี้ค่ะ มีการปลูก ต้นไม้ ที่ให้ร่มรำไร ที่ตรงนี้ก็จะมี เนี่ยแหละค่ะ ต้นนี้ อันนี้คืออะโวคาโดยักษ์นะคะ <laughs> ต้องบอกยักษ์เพราะว่า เขาโตมากเลย อันนี้เห็นเหี่ยวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ อันนี้คือเรามีการตัด กระเทียมเถาออกก็เลยไปค้าง เพราะว่ามันมีค้างอยู่ตรงโน้น แล้วเราก็ไม่ให้เขาเลื้อย ขึ้นน่ะเนาะ เราก็เลยตัด ก็เลยเป็นแบบเห็นเป็นเหมือน แห้งๆเนาะค่ะ แล้วก่อนหน้านี้มีพญาเสือ เอ้ยไม่ใช่ พญาเสือโคร่งอยู่ตรงนั้น <laughs> อันนี้คือกระเทียมเถา กระเทียมเถาออกดอกแล้วเสียดายถ่ายทำไม่ทันนะคะ ไม่มีเวลาเลยค่ะ อันนู้นก็เห็นมีเชอร์รี่นะคะ มีพริกด้วยนะคะ ก็มี อันนี้คือมะเฟืองหวานนะคะ ปลูกมะเฟืองหวานนี่คืออย่างหนึ่งเอาไว้ ทำ อาหารกินนะคะ กับเป็นผลไม้ แล้วก็มะเฟืองเขาเป็น ปุ๋ยได้ด้วยนะคะ เป็นปุ๋ย ถ้าเป็นผลก็เป็นปุ๋ยที่ให้ผลได้นะคะ ซึ่งประโยชน์ของมะเฟืองดีมาก เอาจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะปลูกอะไรนะคะ ให้คำนึงถึงว่าเราจะใช้ประโยชน์ สิ่งนั้นน่ะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ถ้าหากว่ามันสามารถเอามาใช้กันกับ การมาทำเป็นปุ๋ยทำอะไรได้ก็จะลดต้นทุนนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน แล้วก็ที่สำคัญคือมันค่อนข้างจะได้ผลที่ดีนะคะ ถ้าเรามีการทำปุ๋ยเองนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ อันนี้คืออยู่ที่บ้านเลย แล้วก็สามารถเก็บกินได้ นะคะ แล้วก็ร่วมกันกับนี่เขาเป็นร่มรำไรให้ด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดอย่างนี้นะคะ ระบบนิเวศเป็นอย่างเงี้ย คือปลูกผักก็งาม ก็เล่าให้ฟังนิดนึงว่าถ้าเรามีการมีปลูก ลักษณะที่ว่าเป็น มีความหลากหลายทางชีวภาพอะค่ะ ก็ มันก็จะมีสังคมของพืชนะคะที่ดี นะคะ เพราะว่าการมีสร้างสังคมของพืชที่ดีเนี่ย มันมีข้อดีในแง่ที่ว่าเขาก็ช่วยเหลือ เกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับนะว่า คือเขามี ความรู้สึกมีชีวิตนะคะ ในเรื่อง ของพืชเนี่ย เขาก็จะส่งสัญญาณกันนะคะ เช่นสมมติเราจะไปกินเขาเงี้ย เขาก็จะมีความกลัว ถ้าเราจะไปเด็ดจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงว่า เขา อยู่ดีอยู่สบายหรือไม่สบายก็มันจะมีการสื่อสารกันนะ ค่ะ เรื่องนี้มีงานวิจัยรองรับ ทีนี้จะเห็นว่ามีไม้ป่าด้วยเนาะ อันนี้เป็นมะเขือนะคะ ซึ่งของเรา ชอบมีคนบอกว่าเป็นมะเขือหวาน ค่ะ ที่หวานเพราะว่ารสชาติหวานนะคะ แม้แต่ อะไรนะ แม้แต่ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวก็หวานค่ะ ตัวเองนี่จนแบบว่า อันนี้ไม่ใช่ผักแล้ว อันนี้คือผลไม้นะคะ ซึ่งตัวเองจะแบบว่ารู้สึกมันแปลกไปนะคะ ตอนนี้ให้ดูว่าอันนี้คือ มาจากป่านะคะ นี่คือใบชะมวง หรือว่าพื้นที่ที่เรียกใบส้มมงนะคะ นี่จะให้ทุกคนดูนิดนึงว่า ทำไม เราถึงปลูกไฮเดรนเยียไว้นะคะ ไฮเดรนเยียตัวนี้นะคะ สามารถที่จะบอกค่าของความเป็นกรดด่างในดินได้ ซึ่งถ้าเราจะปลูกผักนะคะ เราก็ต้องดูเรื่องของค่าดินด้วยว่ามีความเหมาะสมไหมนะคะ ซึ่ง ค่าดินของผักที่ชอบนะคะ ก็คือเป็นกรดอ่อนๆนะคะ โดยถ้าเราปลูกไฮเดรนเยียนะคะ เพื่อวัดค่าดินก็จะเห็นเป็นสีนะคะ ซึ่งตัวนี้คือสีกรดอ่อนนะคะ แล้วตัวนี้เป็นกลาง ค่อนไปกลางนะคะ ในแต่ละปีสีไม่เหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมาก็จะเป็นสีออกน้ำเงินนะคะ ทีนี้เนี่ยเริ่มมาเป็นกลางแล้วเนี่ย เราเริ่มละกรดอ่อนมาเริ่มมากลางนะคะ แสดงว่า เป็นไปได้ว่า แนวโน้มนะคะ ปีต่อไปเราอาจจะต้องมีการเพิ่ม ความเป็นกรดให้นะคะ เพราะว่า สีมีการบอกเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือมีสภาพเป็นกรด แล้วก็นี่จะเป็นกลางนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะบอกว่าไฮเดรนเยียเนี่ยเราต้นนี้เราปลูกมาประมาณ 9 ปีแล้วค่ะ 9 ปีแล้ว นี่คือสภาพหน้าตาของไฮเดรนเยีย ซึ่งปกติไฮเดรนเยียเขาไม่ชอบ แดดจัดนะคะ ในพื้นที่บ้านเราจะแสงเยอะไปหน่อย ก็จะต้องปลูกเขาในที่ร่มรำไร แล้วก็เขาก็จะอยู่ได้นะคะ แต่ที่จริงเขา ค่อนข้างแข็งแรงนะ เอาจริงแล้วอะ ค่อนข้างแบบว่าทนทานมาก เพราะไม่งั้นเขาอยู่กับเราไม่ได้เลย นี่คือ 9 ปีแล้ว คือไฮเดรนเยียก็ยังอยู่กับเราได้นะคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับปีนี้เดี๋ยวสักพัก อีกไม่กี่วันก็จะ เริ่มทยอยออกดอกกันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีชาวบ้านมาขอซื้อ นะคะ ที่จริงอะปลูกประมาณ 3 เดือนขาย 2 วันก็หมด <laughs> สำหรับเรานะคะ ก็ซึ่งบ้านเล็กในป่าใหญ่เราก็มีการทำผักให้กับชุมชน อยากให้ชุมชนได้กินผักที่ดีนะคะ มีประโยชน์ แล้วก็ปลอดสารพิษ เราก็ทำมามากกว่า 7 ปีแล้วในส่วนของผักนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะปลูกให้ชุมชน แต่จะบอกว่าที่จริงอะปลูกไม่ค่อยทัน <laughs> ค่ะ แล้วก็ จะต้องมีการ ทำอะไรเพิ่มมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าต้อง เอาเรื่องของระบบน้ำเรื่อง นวัตกรรมอะไรต่างๆนะคะ เทคโนโลยีอะไรมาช่วยด้วยนะคะ แต่ว่าในเชิงของระบบนิเวศเราก็ทำแปลง Permarculture นะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบที่เป็นแบบ Zero Waste นะคะ คำนึงถึงสภาพแวดล้อมเป็นหลัก แล้วก็เราไม่ใช้ไตรโคเดอร์มา ไม่ใช้บิเวเรียนะคะ แต่เราใช้ ธรรมชาตินะคะในการช่วยจัดการนะคะ อย่างเช่น เราใช้ปุ๋ยดินไผ่ เพราะว่าในรากไผ่มีไตรโคเดอร์มาโดยธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ปรับสภาพดินไม่ให้เกิดเป็นรา แล้วก็เราก็ใช้ตัวห้ำตัวเบียในการจัดการนะคะ ในพื้นที่โดยเราไม่ใช้บิเวเรียเพื่อกำจัดทั้งตระกูลของแมลงนะคะ ทำให้แมลงป่วย แล้วก็ไปติดเชื้อกันตายกันเป็นทอดๆ งั้นเราไม่ตัดวงจรนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะมีการใช้การไล่แมลงไปบ้างในบางครั้งที่เขาระบาดหนักเกินไปนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าทุกครั้งนะคะ ก็จะมีตัวห้ำตัวเบียนนะคะ มาช่วยเรานะคะในการทำงานนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราก็จะไม่รบกวนใต้ดินนะคะ เพราะว่าใต้ดินนั้นคือ มีสัตว์อยู่นะคะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้เขาก็จะมาช่วยเรานะคะในการ ดูแลดินอีกทีหนึ่งซึ่ง การที่เราทำแบบนี้มันดีกับ ทั้งตัวของสัตว์เองของดินเอง แล้วก็ตัวของพืชเองที่จะงอกงามนะคะ เพราะว่าใต้ดินก็มีกิ้งกือไส้เดือนและอะไรมากมายนะคะ ก็พอมาปีนี้เนี่ย ดินก็คือดำขึ้นมากเลยนะคะ สภาพดินมีการเปลี่ยนแปลงก็จะมีเราแค่เพิ่มในส่วนของอินทรีย์วัตถุลงไปนะคะ มีซากพืชซากสัตว์นะคะสิ่งที่เพิ่มนะคะ เพื่อช่วยเขาแล้วก็ การที่เราปลูกอะไรที่มีความหลากหลายนะคะ ทางชีวภาพอย่างเงี้ยก็จะมีใบ อะไรต่างๆนะคะที่แบบว่าตกลงมา ก็จะเป็นปุ๋ยโดยปริยายนะคะ ก็ถือว่าสภาพโดยรวมของพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ เราปลูกอีกได้อีกหลายรอบอะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ พาไปก่อนลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ พาเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะ ถ่ายมาให้ชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย